เพลงในคลัง Facebook ครับ จะแตกต่างกับ Meta Sound Collection ที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ซึ่งเพลงที่อยู่ในคลัง Facebook นะครับ ก็จะมีเพลงอยู่ 2 รูปแบบ แบบที่ 1 ก็คือ เพลงที่มีลิขสิทธิ์ครับ และก็เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ส่วน Meta Sound Collection เนี่ย จะมีเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย แล้วเราจะสามารถเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในคลัง Facebook นั้นมาใช้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมเคยสอนไปแล้วมีอยู่ 3 คลิปนั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ย Meta Sound Collection เนี่ย เราเข้าไปในเว็บของ Facebook ที่เป็น Meta Sound เนี่ย พอเราไปได้เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์มา เราก็ดาวน์โหลด แล้วเอามาใช้ในแอปตัดต่อใช่ไหมครับ แต่ที่วิธีที่ผมสอนไปนั้น เป็นวิธีการค้นหาชื่อเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ที่อยู่ในคลังเพลง Facebook ครับ ซึ่งในคลังเพลง Facebook เนี่ยมันมีเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่ในนั้นครับดังนั้นวิธีที่จะเอาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ออกมาใช้ ผมได้สอนไปแล้ว 3 ตอน ผมอยากให้ทุกคนกลับไปดูครับ ตอนนี้ผมปักหมุดไว้แล้ว เป็นคลิปในการสอน แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปที่ 3 ต่อไปด้วย ฉะนั้นทุกคนลองเข้าไปดูนะครับ